ViewSonic นะคะก็เป็นแบรนด์นะคะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน display นะคะจากอเมริกา ก็ทางแบรนด์เนี่ยจริงๆแล้วสินค้าเนี่ยนอกจากจอ Monitor ทางแบรนด์ก็ยังมีตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็ Interactive Board ค่ะ ซึ่งทั้งสินค้าทั้งหมดเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะเป็นในส่วนของ display ทั้งหมด ในส่วนของจอเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราก็มีถึง สี่ segment นะคะทั้งที่ลูกค้าใช้งานทั่วไปในออฟฟิศหรือว่าใช้งานแบบพกพาเราก็มีเหมือนกันค่ะค่ะ ความตั้งใจของ ViewSonic นะคะในปีหน้านี้อันดับแรกนะคะ ViewSonic เนี่ยก่อนหน้านี้เราจะเป็นแบรนด์ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการใช้งานแบบจอในการทำงานทั่วไปหรือว่า Color Pro แต่ในปีหน้านี้นะคะเราจะบุกตลาดของเกมเมอร์มากขึ้นค่ะ โดยในตัวของสเปคเนี่ยเราจะเริ่มต้นนะคะที่ Full เอช ดี หรือว่า สอง เค แล้วก็ตัว Refresh Rate เองเนี่ยของทางแบรนด์เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ค่ะ ViewSonic VA สองสี่สามสอง H นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นจอนะคะที่เป็นจอที่มีความคุ้มค่านะคะในการใช้งาน ราคาก็จะอยู่แค่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ แล้วก็ได้ panel ที่เป็น ไอ พี เอส แล้วก็ refresh rate ที่ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ค่ะสำหรับจอรุ่นนี้นะคะก็คือจะมีขายในงาน Commart นะคะวันที่ ยี่สิบแปด นี้ค่ะ นอกจากรุ่นนี้เองทาง ViewSonic ก็ยังมีจอรุ่นอื่นค่ะ ในส่วนของที่เป็นทั้ง Gaming ทั้งใช้งานทั่วไป หรือว่าในตัวส่วนของ Color Pro ค่ะ หรือว่าจอตัว Portable นะคะในงานได้เลยค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะที่สนใจจอนะคะของแบรนด์ ViewSonic ก็สามารถเจอกันได้ที่งาน Commart เลยค่ะ